นี้เป็นวิธีการเชื่อมต่อปลั๊กนะคะ อันนี้ก็ใช้เอ่อมันจะมีสองด้านแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาด้านที่เล็กกว่าค่ะ เสียบเจาะรูเข้าไปก่อนแบบนี้ เจาะรูเข้าไปก่อน เจาะให้มันเป็นรูแล้วค่อยเสียบเข้าไปทีเดียว นี้นะคะ เสียบเสร็จแล้วก็ พอเจาะรูเสร็จแล้วก็ดันค่อยๆดันเข้าไปค่ะ ให้มันตรงรู อันนี้ต้องค่อยๆทำนะคะ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเชื่อมต่อตรงนี้ผิดอะค่ะ อาจจะทำให้ไฟสีไม่ไม่ติดได้ แบบนี้ ใส่เข้าไปแน่นๆนะคะ เสร็จแล้ว ก็เนี่ยค่ะ มันก็จะตรงรูใช่ไหมคะ แล้วก็อ่ะมัน ดู ด้านให้ตรงนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไป ดันเข้าไปให้ตรงรู เนี่ยค่ะ แล้วก็แนะนำว่าให้เอ่อให้ใช้สกอตเทปหรืออะไรเนี้ย ถ้าเสร็จแล้วก็พันให้เรียบร้อยจะได้ไม่หลุดนะคะ โอเคค่ะ